เบบี้กินอะไรคะ
บบอก ใจ
อะไรนะคะ พูดช้า
บ ใจ
ๆ ผักกาดดองของยาย
กับบอกอยาก
ชอบ
กาย
ชอบไหมล่ะ ชอบเหรอ
อือฮึ
อร่อยไหม
อือฮึ
อร่อยไหม
อือฮึ
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยว
อร่อย รสชาติมันเป็นยังไงมั่ง มันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เผ็ดไหม
ไม่เบ็ด
เค็มไหม
เจ็บ
เค็มไหม
อือฮึ
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
หวานไหม
อือฮึหวา
หวานปะคะ
หวา
หวานด้วยเหรอ
อือ
หวานตรงไหน
อืม
กรอบไหม กรอบไหม
อืมอือฮึ